อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้วันที่ 3 ของการเดินทางเนาะ เมื่อคืนลมแรงมากทุกคน จนคิดว่ามีพายุอ่ะ พากันนอนไม่ได้เลยค่ะ จนใกล้เมื่อเช้าเนี่ยลมสงบถึงพากันนอนหลับได้ ยังไม่มีใครตื่นเลยนะคะ ที่เต็นท์ข้างหลังพระอาทิตย์กำลังขึ้นมาสวยๆเลยค่ะ ที่นี่ถือว่าสะดวกสบายนะคะทุกคน อันนี้เสียงดังหน่อยขออภัยเนาะพอดีมันเป็นที่อาบน้ำ เขามีที่ล้างจานให้ด้วยนะคะนี่ บางที่ไม่มีที่ล้างจานให้นะทุกคน ณที่ Cedar Pass Campground ที่พวกเราตั้งเต็นท์นี้นะคะ เขาคิดราคาต่อคืนอยู่ที่คืนละ 23 เหรียญสหรัฐสำหรับผู้ใหญ่ 2 คน ถ้าเกิดว่ามีจำนวนคนเพิ่มมาเขาก็จะชาร์จเพิ่มอีกคนละ 4 เหรียญสำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า 15 ปีก็พักฟรีได้เลยค่ะ ที่อาบน้ำนี่ต้องใช้เหรียญหยอดนะคะทุกคน เหรียญ 25 เซนต์ค่ะหยอดลงไปในนี้ แล้วเราก็กดน้ำตรงนี้แล้วน้ำมันก็จะออกมาข้างบนแล้วก็ข้างล่างด้วย เดี๋ยวแม่บีขอทำอาหารเช้าก่อนนะคะทุกคน Good morning ค่ะลูน่า ลูน่าหนาวแจ็คเก็ตอยู่ในเต็นท์นะลูกไปเอาไป
Daddy, why is it so Cold in the Badlands.
It's just the morning time.
กินข้าวเช้ากันค่ะทุกคน เจ้าเลี่ยมยังไม่ตื่นเลยค่ะ It was very strong wind last night.
Yep.
โอ้แม่ตื่น
Good morning เลียมตื่นแล้ว
เนื้อตื่นก่อนแม่ตื่นก่อน Daddy ตื่นก่อนเหรอ
ใช่ครับ เลี่ยมตื่นทีหลังเพื่อนเลย ไปกินข้าวไปแล้วลูก
And that's four, Daddy. And that's four.
That's four?
Yeah.
ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่2ที่แบดแลนด์นะคะ พวกเราก็จะมาเดิน hiking กันนะคะ เลียม ลูน่าอยู่ไหน
You need.
Almost to the ladder. Right over here.
Hey, that's another cactus!
ภาษาไทยเรียกตะบองเพชรลูก
It's alive. And that's
There's a ladder.
five.
Stay next to it. I'll be right behind you if you need help. I'm right behind you.
ลูน่า got to the top. <sighs> Okay. Whew.
First time, Liam.
Oh, you want to do it yourself? Okay. Okay.
Good job.
Good job. Yay. Thank you guys. <laughs>
No, it's too narrow to hold.
This is a good spot right
Oh, what's that number down there?
here. We just came from. Almost over the rock.
Yeah.
ตรงนี้วิวสวยมากทุกคน ที่เราเดินมาเมื่อกี้อยู่ข้างล่างโน้นนะคะ แล้วเราก็ปีนบันไดขึ้นมาตรงนี้ ก็เดินมานี่
การก่อตัวอันน่าทึ่งที่พบในอุทยานแห่งชาติแบดแลนด์มีมาตั้งแต่ปลายยุคครีเทเชียสหรือยุคใกล้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ประมาณ 66 ล้านปีก่อน ซึ่งลักษณะของหินของที่นี่จะมีลักษณะคล้ายๆกับดินโคลนที่มารวมตัวกันแล้วเกิดการแข็งตัวจนกลายเป็นหิน โดยสีแต่ละสีบนชั้นของหินสามารถบ่งบอกถึงอายุของหินแต่ละชั้นได้เป็นอย่างดี และชั้นที่สึกกร่อนอย่างรวดเร็วนั้นก็มีการค้นพบซากฟอสซิลทางทะเลและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่สูญพันธุ์มากมายแล้วตั้งแต่ในยุคสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนั่นเอง และทางอุทยานก็ไม่มีการค้นพบซากฟอสซิลไดโนเสาร์ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อกันว่าที่แห่งนี้เคยเป็นทะเลมาก่อน ภาพความยิ่งใหญ่อลังการของอุทยานที่เห็นอยู่ต่อหน้า บวกกับข้อมูลข่าวสารที่แม่บีได้รับมา มันทำให้แม่บีมีความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อัศจรรย์ใจมากๆเลยค่ะทุกคน พลางให้นึกจินตนาการไปว่าตอนนี้ตัวเองกำลังเดินอยู่ใต้ท้องทะเลลึกนั่นเองค่ะ
Oh, one more. And now where's one more number?
Oh, this is the end of the trail.
Wow,
Where's
Be careful, Leo.
that's a nice view.
Yeah.
Ooh.
Hey, I see some water.
Oh, yeah.
Look by sheep. Where's our campground?
You gotta go pee? Here goes. Come on, here. Here goes. Come on. Look at the camera. Big smile.
ต้องแก่แล้วเหรอ ไม่มันแค่ฝนตกเลย
โดยสภาพอากาศทั่วไปในช่วงหน้าร้อนของอุทยานแห่งชาติแบดแลนด์ ที่นี่จะมีอากาศที่แห้งและอุณหภูมิที่สูงมากกว่า 100 องศาฟาเรนไฮต์หรือมากกว่า 37 องศาเซลเซียส แต่ในช่วงเวลาที่พวกเรามานี้คือโชคดีมากค่ะ มีกระแสลมมาจากทางทิศเหนือทำให้มีอากาศเย็นเข้ามาปกคลุม อุณหภูมิอยู่ที่ราวๆ 16-20 องศาเซลเซียส
Careful เดี๋ยว
Not really?
Can I go first?
No? Don't worry about you, little. Wait here, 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 wait here. All right.
I'll go down.
Careful นะ
All right, let Daddy go first.
He didn't need
Thank you.
Yeah, great. I'm waiting for them. Go down a ladder now.
Whoa, this is a long line.
Good, Luna? Doing great. Okay, now Daddy. Okay, you want to start?
Yeah.
All right. You gotta turn around.
Go your back.
You gotta go on these. Put your feet on these, okay? Just like going down a ladder.
Come on แล้ว ค่ะตอนนี้ก็ประมาณ 11โมง15 นาทีนะคะที่นี่นะคะเวลาจะช้ากว่าที่วิสคอนซิน 1 ชั่วโมงนะคะ อเมริกาเขาจะมีโซนเวลาอยู่ด้วยกัน 4 โซนนะคะ โซน Eastern ก็คือฝั่งที่ติดกับมหาสมุทรแอตแลนติก โซน Central Time ก็คือโซนที่แม่บีอยู่ ตรงบริเวณนี้ก็คือโซนภูเขาหรือว่า Mountain Time นะคะ เวลามันก็จะไล่เลี่ยกันลงมาช้าถัดไปทีละ 1 ชั่วโมง แล้วก็หลังจากโซนนี้ไปก็จะเป็นโซนแปซิฟิกเนาะ พวกเราก็กำลังจะขับรถเลาะไปตามถนนไปตามจุดชมวิวต่างๆนะคะ ทุกคนหลังจากนี้ก็จะกลับไปทานข้าวที่แคมป์แล้วหลังจากนั้นก็จะพาเด็กๆไปดูเจ้าหน้าที่เขาทำฟอสซิลกันนะคะ
Out.
เส้นทางที่นักท่องเที่ยวนิยมมาขับรถชมวิวมากที่สุดในอุทยานแห่งชาติแบดแลนด์ก็คือที่ทางหลวงหมายเลข 240 หรือ The Badlands Loop Road ซึ่งทางหลวงเส้นนี้ขับมุ่งหน้าลงใต้ไปที่เมืองที่มีชื่อว่าวอล ระหว่างทางเราจะผ่านจุดชมวิวต่างๆมากมาย และเราสามารถจอดรถแล้วแวะชมวิวได้ตลอดเส้นทาง
Sometimes they have a bathroom. Someone's got to go to the bathroom.
จุดนี้สวยมากค่ะทุกคนเห็นวิวแบบกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาเลยดู
On a clear night, you can see a wealth of distant stars trillions of miles out in space. All too
ที่แบดแลนด์นะคะ มี พื้นที่ทั้งหมดเกือบเกือบ 1,000 ตารางกิโลเมตรนะคะ เขาจะแบ่งเป็น 3 unit นะคะ unit ที่นักท่องเที่ยวนิยมไปก็คือ North Unit ก็คือส่วนทางเหนือนะคะ ส่วนทาง ใต้จะเป็นรู้สึกจะเป็นดินแดนของชาวอินเดียแดงเนาะไม่ค่อยมีคนนิยมไปเท่าไหร่ มันไกลมากเลยค่ะจากแถวแถวนี้
สีและชั้นหินที่เราสามารถพบเห็นโดยทั่วไปในอุทยานแห่งชาติแบดแลนด์ส่วนมากจะมีอายุอยู่ราวๆ ประมาณ 25 ถึง 66 ล้านปีเป็นส่วนใหญ่ แต่จะมีหินอยู่บางพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นสีคล้ายๆสีเหลือง นั่นคือหินที่มีอายุเก่าแก่มากที่สุด ซึ่งพวกเขามีอายุตั้งแต่ประมาณ 66 ถึง 75 ล้านปี
Whoa, look at that viewpoint.
This is amazing view. Tons of people too.
We'll hit it on the way back. Oh, bathroom.
That's a lot of that. That's a lot, that is.
จุดชมวิวนี้สวยมากทุกคนแล้วก็แต่
Yeah.
That's a lot.
ว่าคนเยอะมากดู
Yeah, it's a lot of bikes. All right, look at that bathroom over here.
ทุกคนตรงนี้คนเยอะมากค่ะ
Bathroom, Nina.
นู่น Daddy กับพี่ลูน่าอยู่ข้างล่างแล้ว
Look at that buffalo. Hey guys, a buffalo right here.
เออ
Buffalo! I
It's right there.
want to see the cow! The buffalo.
It's not, it's a buffalo.
Look at those horns. I want to see too. Hey, buffalo, over here.
Oh.
We're just eating grass. We'll see a bunch of them in Yellowstone too. I got people behind me.
ตอนนี้พวกเราก็มาแวะที่เมืองที่มีชื่อว่า Walls นะคะ WALL มันเป็นคล้ายๆเมืองนักท่องเที่ยวอ่ะทุกคน เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกับแบดแลนด์นะคะ คนก็มาซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดูนะคะ
วอลเป็นเมืองนักท่องเที่ยวขนาดเล็กที่อยู่ข้างๆกับอุทยานแห่งชาติแบดแลนด์ในรัฐ South dakota โดยมีประชากรอาศัยอยู่ราวๆ 700 ถึง 900 กว่าคนแค่นั้นเองค่ะ
นักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคนอยากไปเดินเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ดีกว่านะคะ แล้วที่สำคัญคนเยอะมากกลัวโควิดด้วยค่ะทุกคน
Promise market my car.
สองข้างทางก็จะเป็นแบบร้านขายของชำร่วย gift shop นั่นนี่ค่ะ ทุกคนก็มีคนมาเดินเยอะมาก ส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวเนาะ
Then we go see them work on fossils.
มาถึงจุดนี้หลายคนคงคิดในใจว่า เอ๊ะ ทำไมแม่บีไม่เอาโดรนมาบินเพื่อที่จะเก็บภาพบรรยากาศมุมสูงสวยๆมาฝากทุกคน แต่อย่าพึ่งนะคะ ใครที่จะมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติในสหรัฐอเมริกาขอเตือนไว้ก่อนนะคะว่า ที่นี่ทุกอุทยานแห่งชาติเขาแบนไม่ให้มีการบินโดรนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครฝ่าฝืนนะคะ มีโทษปรับเป็นจำนวนเงิน 5,000 เหรียญสหรัฐอเมริกาหรือประมาณ 155,000 บาท รวมถึงจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือทั้งจำทั้งปรับ ใครอยากจะเสี่ยงลองดูก็ลองได้นะคะ แต่แม่บีไม่ดีกว่าค่ะ ตอนนี้ช่วงบ่ายเราก็พาเด็กๆเข้ามาในอาคารนะคะ อันนี้เป็นที่เหมือนคล้ายๆว่าฟอสซิลที่เขาเจอที่แบดแลนด์นะคะทุกคน
Meat eater or a vegetarian? What do you think?
อ๋อ
Over here.
คือที่นี่เขาไม่เจอซากฟอสซิลไดโนเสาร์นะคะทุกคน เพราะว่าคือเมื่อก่อนเขาเชื่อว่ามันเป็น
Yeah.
ทะเลไดโนเสาร์ใช่เหรอ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นตัวจำลองของไอตัวนี้นะคะ อันนี้คือเจ้าหน้าที่เขายังทำงานอยู่นะคะทุกคน
ทำไมน้ำด้วยเนี่ยทำด้วย
นี่คือ
เขาทำอะไร
ทำไมลำของ
ที่เขาใช้กล้องส่องอยู่ตรงนั้นไง แล้วก็มันจะมาแสดงผลตรงนี้ไง
ทำไมเขาให้ทำไมของเรา
เลี่ยมอยากทำ
ทำด้ว
<laughs> You want to do
ย
Mm.
เลี่ยมเขาไม่ได้ให้เลี่ยมทำลูก เขาทำให้ดูเฉยๆว่าเขาทำยังไงนะ
If y'all have any questions for us, just let us know, all right? Sounds good.
Thank you so much.
Thank you.
Hey, look at this one. This one's a turtle shell.
Yeah.
Big.
อุ๊ยอันนี้คือฟอสซิลเต่าทุกคน
ทำมันนั้นด้วย
มัน <laughs> เจ้าหน้าที่เขาทำงานอยู่นะคะทุกคน เจ้าเลี่ยมร้องไห้อยากเข้าไปทำด้วยค่ะทุกคน
อยากทำมันนั้น
ถ้าเลี่ยมอยากทำเลี่ยมโตขึ้นเลี่ยมก็เรียนแล้วก็เลี่ยมก็มาทำแบบนี้ได้
ทำไม
เอ๊ะ
ทำไมไฟเขาล็อก
อันนี้คือชิ้นส่วนที่เขาเตรียมส่งพิพิธภัณฑ์แล้วค่ะทุกคน
ทำไมเขาล็อกอันนี้ ทำไมเขาล็อกประตูตรงนี้ล่ะ
เขาล็อกไว้มันคือของสำคัญไงลูก
ทำไม
อันนี้เขาก็จะบอกนะคะทุกคนชั้นหินแต่ละสีที่เราเจอบ่งบอกถึงอายุนะคะ ค่ะทุกคน trail นี้ก็จะเป็น trail สุดท้ายที่เราจะมาเดินกันของแบดแลนด์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะกลับไปทำอาหารเย็นอาบน้ำนอน แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะเดินทางต่อค่ะ เราจะไปกันที่ Saddle Pass Trail นะคะ ทางนี้เลย
All right, let's go, guys.
There's this bridge.
Yeah, that's the bridge.
Slippery for me.
You can do it.
ลูน่าโอเคไหมลูก มันชันมากเลยค่ะทุกคนตรงนี้ ดูข้างหลัง ที่เราขึ้นมา อยู่ตรงโน้นเลยนะ
Hey, Jason.
เฮ้
Yeah, stop. Stop.
เย้
We're back to round
เราขึ้นมาถึงยอดแล้วค่ะทุกคน
hour.
โอ้
Go.
แดดดี้ขึ้นไปอยู่ข้างบนโน้นทุกคน
Never stop to watch the flowers bloom. Every day we wait for something new. As we keep on getting older, all of the nights seem colder. Don't need to move a boulder, just watch the flowers bloom. Ooh, there's beauty in the things we know. Ooh, I'ma take the long way home. Ooh, there's beauty in the things we know. Ooh, I'ma take the long way home. Look around, there's so much here to see. If you open your eyes, there's nothing we can't do. As we keep on getting older, all of the nights seem colder. Don't need to move a boulder, just watch the flowers.
ค่ะทุกคนการเดินทางในอุทยานแห่งชาติแบดแลนด์ของพวกเราก็จบลงเพียงเท่านี้ หลังจากที่พวกเราทานอาหารเย็นเสร็จ พวกเราก็จะอาบน้ำเข้านอน เตรียมตัวที่จะเดินทางต่อไปที่ Black Hills นะคะ ในเช้าวันพรุ่งนี้ เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
I'ma take the long way home.
Cold wind blowing through my system, water rolling on through, treetops moving, world keeps spinning, got me thinking about You. Oh, it's a long time coming, been a long time, been a long time since I seen the sunlight. Got me thinking about you, baby. Oh, can we just start over? Can we just rewind? Take me to the place where I'm surrounded by your light. Can we just start over? Can we just rewind? Take me to the place where I'm surrounded by your light. Singing, ooh, ooh, ooh. Lift me over hills and under bridges, stretching so far, so far, burden heavy.